งานริมคลองเหมือนเดิมครับ เก้า เก้าไร่ ข้าวล้มครับ เก้า เก้าไร่ครับ นาเจ้าของรถครับ นาเยอะ ที่ออกรถมาก็เพื่อเกี่ยวข้าวตัวเองนี่แหละ ไม่ค่อยได้รับจ้างหรอก แต่ถ้ามีคนมาบอกมาเรียกใช้เราก็ไปครับ เพื่อหาเงินเติมน้ำมันเนาะ ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆครับ นาริมคลองครับ นาริมคลอง ริมฝายทดน้ำเหมือนเดิม แต่คนละฝั่งเมื่อวานเกี่ยวฝั่งโน้น เมื่อวานเกี่ยวฝั่งโน้น วันนี้ก็มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ ลมเย็นสบาย อากาศดีครับ อากาศ อากาศดี เกี่ยวได้ไปอุ้มหนึ่งแล้วครับ ได้ไปอุ้มหนึ่งแล้ว คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro ครับ เจ็ดสิบ จี Pro ความจุถังอุ้มก็ประมาณเก้าร้อยโลเนาะ เก้าร้อยโล ได้ไปหนึ่งอุ้มแล้ว นาเก้าไร่ก็คาดว่าจะได้ประมาณ หกอุ้ม เจ็ดอุ้ม แล้วแต่สภาพข้าวเนาะ ลมเย็นสบายครับ ข้าวก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับผม ข้าวเริ่มจะแห้งแล้วล่ะ เนาะ คูโบต้ามันก็จะมีฟางหน่อยนะ รถคูโบต้า ประมาณ แปดเก้าร้อยโลครับผม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักข้าวเนาะ เป็นทางริมคลองครับ ก็ ดีมั่งไม่ดีมั่ง มีที่เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนทางไปโลกพระจันทร์นะครับ แต่สภาพอากาศบรรยากาศดี อันนี้ก็โคกหนองนาเขา ทำไปสามไร่ แต่สุดท้ายก็ถมทิ้งไปสองไร่ก็เหลือไร่นึง เนาะ ดูทาง ก็พอไปได้ครับ หน้าแล้ง แต่หน้าฝนไปไม่ได้หรอก หน้าฝนนี่ลื่นไปหมดเลย ขลุกขลัก น้ำขัง เนี่ยปลา ปลาก็มีครับ ริมคลอง อากาศดีครับ ถ้าได้มีเสือผืนหมอนใบนี่ก็ได้หลับแหละ กว่าจะรอรถมาเทข้าวเนาะ ชีวิตบ้านนอกครับ ชีวิตเกษตรกร ทำงานไป ทำไปเรื่อยๆ สู้ชีวิต ได้วันละห้า วันละสิบ ก็ดีกว่าเรา ไปทำอย่างอื่นเนาะ น้ำเยอะครับ เดี๋ยวจะได้มาใส่มองอยู่ บรรยากาศดีลมแรงครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม